สวัสดีค่ะ วันนี้กับฮุกนาฟอร์ดโปรดีค่ะ วันนี้นาจะพามาดูคันนี้เลยค่ะ DBL XLT Gear Auto นะคะ ราคาตัวรถคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท คันนี้แต่งจัดเต็มที่สุดนะขณะนี้เรามาดูกันค่ะ แต่งจัดเต็มขนาดไหน ก็สำหรับคันนี้เป็น DBL XLT นะคะ รุ่นยอดนิยมเลย แต่งจัดเต็มเริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ ทำเป็นสีดำด้านตัดขอบด้วยสีขาวค่ะ และมาพร้อมกับไฟสิ่วสามจุดค่ะ เป็นแบบสีเหลืองนะคะ ในส่วนของด้านบนกระฝากระโปรงนะคะ ใส่ในส่วนของสกูฟิตค่ะ โลโก้รัดเด่นๆแบบนี้นะคะทำเป็น two-tone สองสีค่ะ สีขาว สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดกับสีดำด้านนั่นเอง ในส่วนของครอบไฟหน้าค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติม และตกแต่งในส่วนของไฟ Daytime Running Light เป็นแบบไฟวิ่งแบบนี้นะคะ ทั้งเส้นสวยงามมากๆ ในส่วนของด้านล่างค่ะ พบกับกันชนด้านหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานใหม่สำหรับ Next Gen เลยนะคะ กันชนหน้างาน Hamer มาพร้อมไฟ double light ค่ะ เป็นไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัวอีกดวงเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ และมาพร้อมห่วงห่วงสีแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นห่วงลากจูง ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็กันแคร้งด้านล่างค่ะพ่นงานเป็นสีดำและมีกันแคร้งสีแดงอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะคะ คันนี้คือแต่งจัดเต็มจริงๆสำหรับคันนี้ค่ะจะยกด้านหน้า สอง นิ้วด้านหลัง สอง นิ้วนะคะ เสริมความสูงด้วยก้อนหนุนหัวโช้คค่ะทำให้รถไม่เกิดอาการกินหน้ายาง และมาพร้อมกับซุ้มล้อไซส์ หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ หล่อๆด้วยชุดล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นชุดล้อแม็กลายจิ๊กซอว์ค่ะนะคะออฟเซ็ตลบถึงลบสี่สิบสี่เลยนะคะ มาคู่กับยางคอสมิทเป็นยาง อาร์ ที ค่ะ ซีรีส์ยางคันนี้อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ยี่สิบหล่อๆไปเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เรามาดูของแต่งกันต่อค่ะ ในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ กันสาดสี่ชิ้น ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถนะคะ เลือกเป็นลายสัตว์คนด้านหลัง และมีสติกเกอร์รัดตาแดงๆเด่นๆนะคะ ที่ประตูด้านหน้าแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างค่ะ ถอดบันไดข้างเดิมออกนะคะ ใส่เป็นบันไดข้างแฮมเมอร์ดุๆแบบนี้นะคะ เป็นงานเหล็กทั้งชิ้น มาพร้อมโลโก้แฮมเมอร์เด่นๆค่ะ ด้านบนหลังคาค่ะ เราจะพบกับ solar roof ค่ะ ตัวนี้เป็น solar roof ของงานแฮมเมอร์นะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ หากขณะจอดรถนะ แต่ถ้ารถวิ่งก็คือรับได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ มีไฟ spot bar รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยเช่นกัน ในส่วนของด้านท้ายกระบะค่ะ เราจะพบกับ roll bar ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น King Series นะคะ งานของ Hammer เช่นเดียวกันค่ะ และยังไม่พอค่ะ เราจะพบกับ roller ไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานของ Hammer ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งงานด้วยรีโมทค่ะ และนะคะเสริมหล่อ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ กันชนท้ายค่ะ เป็นงานเหล็กของ Hamer นะคะ นี่โลโก้ Hamer อยู่ตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสองห่วงค่ะนะคะ เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงๆแบบนี้ค่ะ และเสริมหล่อด้วยแผ่นแปะฝาท้าย Ford ตัวหนังสือ FORD สีดำค่ะ คันนี้แต่งดำตัดขาวนะคะ ดูโดดเด่นมากๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันสักนิดนึงค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะนะคะ เบาะสามารถปรับได้ หก ทิศทาง และคันนี้นะคะสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดลากจูง และก็โหมดถนนลื่นนะคะ ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบออโต้ค่ะนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับตั้งค่าได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ สามารถปรับตั้งความสว่างของไฟได้ด้วยนะคะ ถึง สี่ ระดับ คันนี้มาพร้อมปุ่ม push start ค่ะ และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้าง่ายและเบาในการควบคุมค่ะ มาพร้อมปุ่ม multifunction เลยนะคะ ไม่ว่าจะรับโทรศัพท์หรือปรับเครื่องเสียง พร้อมกับล็อกความเร็วได้ที่พวงมาลัยค่ะ หน้าจอรุ่นใหม่ Next Gen ค่ะ จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลไซส์ แปด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถดูค่าต่างๆได้ที่หน้าจอนี้ และสามารถปรับตั้งค่าได้ที่พวงมาลัย หน้าจอตรงกลางค่ะ หน้าจอเครื่องเล่น เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ไซส์ สิบ นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และรองรับแอปพลิเคชันใหม่ที่เรียกว่า Ford Pass ค่ะ มาพร้อม Wireless Charger ด้านล่างนะคะ นี่ก็คือหน้าตาภายนอกภายในของเจ้า Next Gen Ranger นะคะสำหรับรุ่นนี้มีด้วยกัน ห้า สีค่ะ สีขาว สีดำ สีเงิน สีเทา และสีน้ำเงิน ทุกสีราคาเท่ากันนะคะ หากคุณลูกค้าชอบแบบนี้นะคะ ชุดแต่งแบบนี้แต่งได้กับรถทุกรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak นะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า เก้า แปด ห้า หรือจะทัก inbox มาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ นายยินดีตอบทุกคนเลยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วย จะได้รับชมรีวิวรถสวยๆ รูปรถสวยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ